กับสวัสดีครับพบกับผมช่อง พรีวิวเรียวๆวันนี้ผมพาทุกคนมารับชมตัวใหม่ล่าสุดจาก vivo นะครับจะเป็น X สองร้อย F E นะครับ มากับเลนส์ไซส์นะครับมานี่เลยเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมแกะมาแล้วนะ ตัวเครื่องจะอยู่ด้านนี้ ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ในกล่อง body นะครับเข็มจิ้มซิมนะครับแล้วก็คู่มือส่วนตัวนี้ เอ่อจะเป็นในส่วนของตัวหัวชาร์จแล้วก็สายชาร์จนะครับ ยังเป็น Type A to Type C อยู่นะเป็นแบบนี้นะทุกคน สายชาร์จก็อยู่ด้านในตรงฝั่งนี้นะครับ สบายเลยนะฮะ หากใครนะครับผม สนใจในตัวนี้ผมบอกได้เลยว้าวมาก อารมณ์เอ่อหน้าจอเนี่ยอารมณ์คล้ายๆเอ่อ เปิดแบรนด์ผลไม้นะ ตัวขอบ body ต่างๆนะที่ผมลองจับเบื้องต้นนะทุกคน อันนี้ให้ดูก่อนนะแล้วก็ มา มันจะมีเคสที่แถมมาให้นะครับจากในกล่องจะเป็นสีเหมือนตัวเครื่องเลยนะ นี่เลยประมาณนี้นะครับ ทุกคนคิดว่าสวยไหมเอ่ยเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูดีกว่านี่สีตัวเครื่องกับสีนี้ ในส่วนของตัวเคสเคสมันจะสดกว่านิดนึงนะครับตัวเครื่องกันสีจะจางกว่า นี่เลย ผมไม่แน่ใจว่าเวลา ใช้ไปแล้วมันจะเป็นคราบหรืออะไรแล้วทำความสะอาดง่ายไหมนะอ่าจากที่ดูนะ เป็นยังไงครับทุกคน สวยนะ ตัว รูหูฟังเอ้ยไม่ใช่ตัว ไมค์นะครับผมตัวลำโพงนะครับรูสายชาร์จนะครับ กับ body เคสที่ใส่แล้วก็เลนส์ไซส์อยู่ตรงกลางนะครับไฟออร่านะครับกล้อง ultra wide แปดล้าน ผมจะมาเล่าในส่วนของตัว ซี พี ยู เบื้องต้นอ่านะขออนุญาตถอดเคสนะอ่า ให้ทุกคน ดูนะครับ body จริงๆจะเป็นประมาณนี้ อ่า ตัวเครื่องก็อย่างที่บอกนะด้านล่างบอกไปแล้วด้านบนก็จะเป็นตัวเนี่ย ขอบเนี่ยให้อารมณ์เหมือนเป๊ะ แบรนด์ผลไม้จริงๆเป๊ะเลยเนี่ย ดู นะครับ ลำโพงเป็นลำโพงคู่นะครับผม ลำโพงคู่บนล่างนะครับ เข็มจิ้มซิมใส่ได้สองซิมนะ ตัวจอนะครับ จอ ประมาณ หกจุดสามหนึ่ง นิ้วนะครับผมในส่วนของตัว ความละเอียดของจอ หนึ่งจุดห้า เค นะความสว่าง ห้าพัน นิตนะครับผม ความสว่าง ห้าพัน นิตแบตเตอรี่นะครับให้มานะครับถึง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ต้องใช้เป็นเอ่อซิลิคอนคาร์บอนแน่นอนเพราะว่า ตัวเล็กแค่นี้แต่ให้แบตถึง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆกับตัว body แค่นี้นะครับ body เล็กนะครับ แล้วก็มากับในส่วนของตัว แรมนะครับสิบสองนะเดี๋ยวให้ดู อ่าในส่วนของตัวแรม แรมให้มา สิบสอง ขยายแรมได้อีก สิบสอง นะครับ ความจุ ห้าหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Android นะครับ มากับ Android เวอร์ชันสิบห้า นะครับ Funtouch โอ เอส ล่าสุดนั่นเองนะครับผม ตัวจอเนี่ย ความสว่างพูดไปแล้ว ห้าพัน nit อ่า ถ้าพูดผิดขออภัย แต่ว่าคิดว่า ห้าพัน nit เพราะว่า ในส่วนของตัวจอเนี่ย มันมี อ่า การกระพริบนะครับ ลดแสงสีฟ้าหรือว่าการเมื่อยล้าของสายตาเนี่ยอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับ ความถี่ในการกระพริบนะครับ ต่อครั้งนะครับ เราก็ใช้โซเชียลหรือว่าดูเล่นเกมอะไรต่างๆได้นานขึ้นนะครับ ไม่ปวดตานะครับ ในส่วนของการชาร์จนะครับ มากับในส่วนของตัวชาร์จ เก้าสิบ วัตต์นะครับผม มาสัมพันธ์กับแบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย นั่นแหละนะครับ ตัวกล้องนะครับ กล้องมีสามชิ้นเลน กล้องหลักนะ ห้าสิบ ล้าน กล้อง tele ห้าสิบ ล้าน แล้วก็ ultra wide เป็นของเลนส์ไซส์แปดล้านนั่นเองนะครับ อันทั้งหมดนี้เป็นเลนส์ไซส์นะ กล้องหน้าจะเป็น ห้าสิบ ล้านนะครับผม กล้องหน้านี้ ห้าสิบ ล้าน แล้วก็ในส่วนของ G เอ่อชิปเนี่ยใช้เป็น Dimensity เก้าพันสามร้อย พัทนะครับ คะแนนล้านเก้ากว่าๆเกือบสองล้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเอ่อ จี พี ยู ใช้เป็น Immortal นะครับ จี เจ็ดสองศูนย์ นะครับผม จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ลื่นไหลนะครับ อ่า ลื่นไหล นี่ แบบนี้เลย อ่า เดี๋ยวมาลองในสองกล้องกัน กล้องนะครับ มี ultra wide แปดล้านก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมลองดูนะ สักรูปหนึ่ง ธรรมดา อ่า คูณสอง เป็น คูณสาม แล้วก็คูณสิบ โอ้ อันนี้อาจจะใกล้ไป อ่า เดี๋ยวเราดูแค่ระยะเดิมๆก่อนนะ นี่เป็นไงครับ คูณสามนะครับ อ่า คูณสองนะครับผม โอ้ สวย อืม ติดนิ้วดีมาก แล้วก็ในส่วนของคูณหนึ่งธรรมดานะครับผม ultra wide นะครับ ultra wide ถ่ายภาพได้สวยงามมากนะครับ แล้วก็ ผมลองในส่วนของการถ่ายภาพหลายๆรูปมา เอ เมื่อกี้ไปไหนละ รูปหายไปแล้ว อ่า เดี๋ยวลองใหม่นะครับ มันจะมีในส่วนของตัวโหมดภาพถ่ายที่เป็นภาพบุคคลนะครับผม ระยะ ยี่สิบสาม สามสิบห้า มิลนะครับ ห้าสิบ มิล แปดสิบห้า มิล แล้วก็ หนึ่งร้อย มิลนะครับ แต่อันนี้ผมอาจจะไม่มีแบบนะ แต่ผมอยากลองอันนี้ครับ snapshot snapshot ก็คือความการเคลื่อนไหวแล้วก็ถ่ายภาพ เดี๋ยวลองดูสักรูปนึงนะครับ อ่า นี่เห็นไหม ต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมก็สะบัดมือไวอยู่นะ แล้วก็ถ่ายภาพมาเป็นยังไง เวลาเราไปถ่ายแบบภาพเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันดีมากนะ เพราะว่าใช้ในส่วนของตัว ปรับภาพจาก เอ ไอ อีกทีหนึ่งนะครับ โหมดกลางคืนนะครับ ถ่ายภาพปกติวิดีโอนะครับ วิดีโอเนี่ยได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ สี่ เค หกสิบ เฟรมแบบนี้นะ อ่า ถ้ากันสั่นจะใช้เป็น แปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะครับผม เดี๋ยวลองดูสักแป๊บนึง อ่าเรากลับมาดูที่วิดีโอนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม การอัดเสียงนะครับของวิดีโอนะครับ เสียงดังฟังชัดนะ ดูจากมือผมจอไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อารมณ์เท่ากับแบรนด์ผลไม้เป๊ะนะครับหรือแบรนด์ส้มนะครับ อ่าตัวนั้นก็อารมณ์นี้เลยจับเหมือนกันเลย นะครับ อ่าในส่วนของกล้องเป็นไงดีไหมใครจะเอาไปดูอ่าในส่วนของแอป พวกอ่า ต่างๆนะครับก็ใช้ได้ปกติไม่มีปัญหานะอันนี้ผมยังไม่ได้เคยเข้าใช้อะไร เพราะว่าเพิ่ง unbox เลยแกะกล่อง จอหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์นี่ไหลลื่น จอสว่างคมสวย นะครับไหลลื่น เกมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เล่นให้ดูนะเพราะว่าเออมันมีเกมก็จริงแต่ว่ายังไม่ได้โหลดเล่นหรืออะไรนะ อ่าเราคราวนี้เราไปดูในส่วนของตัว TikTok กันนะว่าเวลาเรามาเล่นเนี่ยมันจะ smooth ไหลลื่นดีไหมนะครับผมอ่านะครับ ลองมาดูอ่า สัตว์ละกันอ่าลองลองดูเล่นๆดูก่อนว่ายังไง นี่ครับเป็นยังไงครับ อุ้ยถือว่าไหลลื่นแล้วก็เสียงดังฟังชัดอยู่นะ ใครจะไปซื้อไปดู TikTok อะไรต่างๆนะครับสบายเลยครับ ไหลลื่นที่เหลืออยู่ที่อินเทอร์เน็ตของทุกคนนะว่าใช้เน็ตโปรอะไรนะครับเน็ตดีแค่ไหน เน็ตคุณแรงแค่ไหนในการใช้งานนะครับมันเร็วอยู่นะ ขออนุญาตลดเสียงอ่า เป็นไงครับเสียงดีนะลำโพงคู่เดี๋ยวมาดูอีกอันนึงอ่ะเดี๋ยวลองดู ว่าเอ้ยถ้าเรามาดูแบบนี้มันจะเสียงเป็นยังไงอ่า อ่า นี่ เสียงด้านบน เสียงด้านล่าง ฟังแล้วมีมิติในการ เสียงมันมี volume ครับผม เสียงมันมี volume ถ้าใครซื้อไปในส่วนของตัวนี้ถือว่าโอเค ราคาราคาเนี่ยอยู่ที่สองสองกลางๆนะครับผมผมใบ้แค่นี้ราคาอยู่ที่สองกลางๆ กับแบตเตอรี่ที่เขาใส่มาเนี่ยผมก็เหลือเชื่อมากว่าเขาใส่ไปได้ไง หกพันห้าร้อย ซิลิคอนคาร์บอนมาสามารถบีบอัดเอ่อให้เล็กลงแล้วก็ใส่ได้ถึงขนาดนี้ สีพาสเทลสวยมากเลยทุกคน ถ้าอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรีวิวเรียวๆให้ด้วยนะครับผม อ่าอันนี้มาอัปเดตให้เลยแบบล่าสุดเลยนะครับผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ